ไม่ใช่โชว์ให้ป๊าป๊าดูในกล้องอ่ะ บอกป๊าป๊านี่ไงนี่บอกนี่บอกป๊าป๊า
ไหน
เย้บอกดิ นี
นี่
่
นี่
นี่จะเป็นเด็กไปออกกองโฆษณาได้
นี่ส่งให้ป๊าป๊าแล้วบอกนี่นะ
ไหนนี่โชว์ให้ดูทำยังไงครับนี่
ใครอ่ะพีเจใครอ่ะ น้องพีเจชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ
แบบนี้ดูหน่อย ไม่ใช่โชว์ให้ป๊าป๊าดูในกล้องอ่ะบอกป๊าป๊านี่ไงนี่บอกนี่บอกป๊าป๊า
ไหน
เย้บอกดิ